สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คอร์สเรียนออนไลน์การทำ Explainer Video ไปทำ Motion Animation กันต่อเลยครับ ดับเบิลคลิกที่ถาด Project Panel ไปเอาตัว Online สิบ เอ ไอ Import เข้ามา Composition Layer Size คลิกโอเค ดับเบิลคลิก Online สิบ Composition เลื่อนขึ้นมานิดนึงกด Ctrl K ไปเปลี่ยนสี Background Composition นิดนึงให้มันดูง่าย คลิกโอเค ลากคลุม คลิกขวา Create Shape from Vector Layer ดึงขึ้นมาไว้บนสุดเลย ตรงนี้เลือก เอ ไอ Layer ทั้งหมด Delete แล้วไป Delete Online สิบ Layer Folder ที่ Project Panel ด้วย จะได้ไม่ต้องเกี่ยวข้องกับ เอ ไอ ปิดตาทั้งหมดก่อน ตัวนี้ iPad Notepad หรือโทรศัพท์มือถือ ไปเริ่มกันที่ Animation Composer Transition Preset ทู ดี ตัวนี้เปลี่ยนบ้างเป็น Position Rotation Overshoot มาจาก Right บ้าง ใส่เข้าไป ฟุบ Check in Point Effect Control เลื่อนหา เอามาจากมุมล่างขวาบ้าง ลองดู ฟุบ แล้วมายืนอยู่หลัง Marker เลือก เปิดตาทั้งหมดยกเว้น layer แรก ปิดตาไว้ layer แรกคือเจ้าเส้นประทั้งหลายเครือข่าย network เนี่ย เรายังไม่ทำ ทำทีหลัง เลือก layer ที่สองจนถึง layer ที่แปด Parent ไป เผื่อไว้ก่อน Parent ให้เขาออกไปข้างนอกแล้วกลับเข้ามาพร้อมๆกัน เพื่อความชัวร์ ตัวที่เราเลือกอยู่เขามี Anchor Point อยู่ศูนย์กลาง Center หมดทุกตัวเลย ไปที่ Animation Composer Transition Preset ทู ดี เลือก Scale อย่างเดียวเลย Scale Overshoot ใส่เข้าไปทีเดียวพร้อมๆกัน ตุ๊บ Offset มา สิบ เฟรม กด Shift Alternate Page Down สิบ เฟรม ยังไม่พอต้องไปทำ Parallax ด้วยโดยเปิด Transition Shifter หนึ่ง สอง สาม Offset ให้เหลื่อมกันประมาณ สาม เฟรม ปิดก่อน ลองดู ฟุบ อืม เห็นเจ้าเม็ดเม็ดตัวนี้ไหมฮะ มันล้นมา มันโอเวอร์มา เก็บไว้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวค่อยทำทีเดียว จัดการกับตัวนั้นทีเดียว ไปทำ Dynamic กันก่อน เลือกมาสักหนึ่งตัว ตัวนี้ Dynamic ปิด Transition Preset ไปที่ Effect Preset ทู ดี เราใช้ position เพียวๆ ก็เคยรู้กันมาว่ามันสั่นได้เฉพาะแกน x เราอยากจะเลือกได้จะเอา x หรือ y ขอเลือกเอง ดังนั้นมาใช้ position rotation เลือก cosine position rotation สาม ใส่เข้าไปตัวเดียวก่อนก็ได้ ฟุบ Effect Control ไปปรับ rotation เนี่ยให้เป็นศูนย์ก่อนเลย เราไม่ใช้เราใช้แค่ position อย่างเดียว ทีนี้เขามีทั้ง x และ y แนวนอนอย่างนี้เราไม่เอา y ปรับเป็นศูนย์ส่วน x ก็เยอะเกินไปเหลือ สามสิบ พอ เราต้องการแบบนี้ ลองดูตัวคำว่า by นี่ ประมาณนี้ สามสิบ จากนั้นคลิกแล้วไป Animation Composer มา Copy Copy Effect All แล้วมาใส่ตรง Background สีชมพู Paste เข้าไป เขาก็จะ Parallax ประมาณนี้ อ่า เหลือมันอยู่ สาม เฟรม มีตัวนี้ด้วยเม็ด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 คือตัวนี้ในแนวนอน Paste เข้าไปด้วย เดี๋ยวค่อยไปเก็บส่วนเกินตรงนั้น ฟุบจากนั้นก็เอาไปใส่ที่ตัวใดตัวหนึ่งคือฟุบนี่ตัวบนดีกว่าตัว V หรือตัว Bio Paste ด้วย ไปที่ Effect Control แล้วไปปรับ X ไม่เอา เอา Y สามสิบ ลองดูนิดนึงฟุบเอาละได้ที่แล้วก็ไป Animation Composer Copy ใหม่ Copy Effect เอามาแจกวงกลมพื้นหลังสีขาว Background Paste เลือกกระเป๋าด้วยเลย กระเป๋าคือตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ Paste ด้วย แล้วลองดูฟุบนี่นี่สังเกตอะไรเห็นไหมครับ ไม่เป็นไร ยังไม่ชัด ไว้ค่อยไปแนะนำเอาตอนที่มันชัดๆก็ได้ ใส่ Dynamic ตัว main ด้วยเลย Paste ดู ฟุบเข้าไปเป็นยังไงปึ๊บนี่ ทีนี้ก็ถึงเวลาที่จะจัดการกับส่วนล้นออกมา ตรงนี้ คลิกที่ layer ล่างสุดโทรศัพท์มือถือกด Ctrl D เอาไปวางไว้เหนือเจ้าเม็ดขาวๆเนี่ย แล้วทำการ Alpha Matte ก่อนจะ Alpha Matte เราไปที่เม็ดขาวๆโซโล่ให้เห็นกันก่อนว่าเขามีอะไรอยู่ในนี้บ้าง มี content อยู่ สาม กลุ่ม ลองปิดตาทีละตัว ตัวนี้คือเม็ดขาวๆ ตัวนี้คือกรอบใน ตัวนี้คือกรอบนอก เราปิดกรอบนอกกับปิดเม็ดขาวนี้ได้ แล้วเราค่อยเอาตัวนี้ไป mask unsolo แล้วมาที่ตัวล่าง Alpha Matte เขาก็จะไม่ล้นคลิกออกมา นี่ฮะ โดนตัดไปละ ไม่ล้นละทีนี้ เรียบร้อย Full Option ไปเอาออกเอาเอง ใส่เต็มที่ไปก่อน ตรงไหนไม่ใช้เอาออก มาที่ตัวไฮไลท์เลย ตัวนี้เจ้าเครือข่ายโครงข่ายเนี่ย ก่อนจะไปดูตรงนี้เราโซโล่ตัวบนสุดกับโซโล่ตัวล่างสุด ตัวล่างสุดมันถูก take action ด้วยเอฟเฟกต์ต่างๆ คลิกเลือกกด อี อี แล้วเรามาคลิกตรงนี้ครับ ก็คือให้เขาหยุดการทำงานก่อนชั่วคราว ขอเวลานอก คลิกตรงนี้ เขาก็กลับสู่โหมดปกติ ไม่มีการสั่นใดๆ เราไว้อ้างอิงได้ จากนั้นคลิกออกมาไม่เลือก layer ใดมาจัดการกับเจ้านี่ ไปที่ Ellipse Tool Double Click สร้าง Ellipse ขึ้นมา เปิดเข้าไปข้างใน เปิดเข้าไปที่ Size เปิดตา stroke ปิด Fill Delete ออกไปเลย เกะกะ มาที่ Size กด Shift รูดให้เป็นศูนย์ก่อน มันจะได้เริ่มใหม่ที่เท่าๆกัน อ่า แบบนี้ ปลดโซ่ออก แล้วขยายแกน Y อย่างเดียว ให้มันประมาณนี้เลย ขยายแกน X อีกเล็กน้อยให้ตรงกัน ปรับ stroke ครับ เปิด stroke ขึ้นมา stroke ตอนนี้มันหนาตั้ง สิบ ผมใช้ ห้า พอ แล้วเรามาเปลี่ยน stroke จากเส้นทึบต่อเนื่องเป็น dash นี่ครับ คลิกที่เครื่องหมายบวก ก็จะกลายเป็น dash เส้นประ ซึ่งเส้นประตัวนี้มีความยาวอยู่ สิบ เพิ่มเป็น สามสิบ พิกเซล จากนั้นก็มาที่จุดเริ่มต้นมาคลิก stopwatch offset เลื่อนไปจุดหลังสุดเลย เราจะเพิ่มมันก็จะหมุน อ่า หมุนไปในทิศหนึ่ง จะติดลบมันจะหมุนมาอีกทิศหนึ่ง แล้วแต่เราจะให้มันหมุนไปทางไหน ถ้าเยอะมันก็จะหมุนเร็ว ถ้าน้อยก็จะหมุนช้า เอาว่าบวก แปดร้อย แล้วกัน เป็นความเร็วที่เหมาะสม ลองดู นี่ มันจะเป็นประมาณนี้ ไปเพิ่มอีกตัวหนึ่งอยากได้วงกลม ยืนอยู่ layer นี้ แล้วไป double click Ellipse Tool เช่นเดิม เปิดเข้าไป Ellipse สอง คราวนี้เรา delete stroke ออก เอาแต่ fill เปิดเข้าไปที่ Size รูดให้เป็นศูนย์ก่อน แล้วปรับตัวนี้เล็งแล้ว สี่สิบห้า พิกเซล เท่ากันเป็นวงกลม ใกล้เคียง เลื่อนขึ้นมา มาดู Ellipse ตัวแรกที่เราทำเป็นเส้นประหมุน มาคลิกที่ Ellipse Path คลิกขวา Convert เป็น Bezier Path เพื่อที่เราจะ Copy เส้นทางของเขาเนี่ย เมื่อคลิกเลือก Path แล้วกด Ctrl C เก็บค่า Path ไว้ มาที่ Position ของ Ellipse ตัวที่ สอง ตรง Ellipse Path กด Ctrl V ก่อนจะกด Ctrl V เลื่อน Playhead มาจุดเริ่มต้นเลย เขาจะได้สร้าง Keyframe ตั้งแต่จุดเริ่มต้น กด Ctrl V นี่ครับ แล้วหาดูเขาหายไปไหน นี่เขาหายมา นี่ อยู่ตรงนี้อ่าถ้าอย่างนั้นเราลองเลื่อน playhead ให้เห็นรัศมีว่าเขาวนในแบบไหน เขาวนแบบนี้แสดงว่าจุดนี้คือจุดสูงสุด มายืนอยู่ keyframe แรก แล้วให้ keyframe ที่เหลือเป็นสีฟ้าด้วย เพราะว่าเราจะใช้วิธีเลื่อน shift มาทั้งหมดเลยนะครับ เราไม่ได้ shift แค่ keyframe เดียว ดังนั้นเลือกแล้วให้มีสีฟ้าทุก keyframe โดยมายืนอยู่ตำแหน่ง key แรก แล้วใช้เมาส์ต้องใช้เมาส์เลื่อนมาครับ เลื่อนมาแถวๆนี้ แล้วเลื่อนขึ้นไป เพราะเราดูรัศมีแล้วเขาอยู่บน เลื่อนขึ้นไปข้างบนแล้วค่อยซูมเข้าไปใกล้ๆ นี่ เมื่อซูมเข้าไปแล้วก็เล็งเลย ทีนี้เอาแบบเป๊ะๆ ประมาณนี้ แล้วก็ลงมาอีกนิดหนึ่ง เป๊ะแล้ว คิดว่าปรับฟิตแล้วลองดู ใช่เลย เขาเคลื่อนที่แบบนี้ ทีนี้เขาเคลื่อนรอบเดียวแล้วหยุด เราทำเป็นลูป การทำเป็นลูป ถ้ายังจำได้ก็กด alternate คลิก stopwatch ตรงนี้ มาที่ลูกศรเพิ่มเติมไปที่ property ใช้ expression loop out ชนิดที่เป็น cycle หรือว่า loop คลิกตุ๊บเข้าไป คลิกออกมา แล้วลองดูทีนี้เขาก็จะหมุนต่อเนื่องเป็นลูปไปเรื่อยๆ ประมาณนี้ เมื่อได้ดังนี้แล้วก็พับก่อน คลิกกด Ctrl D แล้วกด R เรียก rotation ขึ้นมา ปรับสัก หกสิบ องศาเราก็จะได้ขึ้นมาอีกหนึ่งวง คลิกกด Ctrl D ปรับตัวนี้แหละเป็นลบ หกสิบ องศาเราจะได้อีกหนึ่งวง ลองดูใหม่ ฟุบทีนี้มันมันไม่หลากหลายมันคล้ายๆกันเกินไป มันไปสุมหัวอยู่แถวนั้น เราก็เลือกสักสองตัว กด U แล้วมาลากคลุม keyframe ชุดนี้ กด Shift เลือกตัวนี้ด้วย คลิกขวาที่ keyframe Keyframe Assistant ทำเป็น Time Reverse Keyframe สลับกัน แล้วลองดูใหม่ มันจะได้ไม่สุมหัวกันตรงนั้นเยอะเกินไป ก็ยังสุมหัว แสดงว่าต้องคืนมาหนึ่งตัว คืนตัวกลางแล้วกัน ฟุบลากคลุม คลิกขวาการคืนก็ทำซ้ำ reverse ซ้ำอีกทีหนึ่งฟุบอ่ะลองดู เอาละ น่าจะไม่สุมหัวกันละ ประมาณนี้แหละ อ่า จากนั้นก็ทำอะไรต่อ เปิด Unsolo มาปิดตัวนี้ ปิดตาเราไม่ใช้แล้ว เราสร้างขึ้นมาใช้เองแล้ว ปิด Unsolo กดที่ Layer กด อี อี มาเปิดฟังก์ชัน Expression ใช้งานได้แล้ว แล้วลองดู ฟุบ อ่า ลืมไป ปิดใหม่อีกรอบนึง ต้องมาร์กก่อน ไปโซโล่ทีละตัว และตัวล่างด้วย เปิดขึ้นไป คลิกเลือกเลเยอร์เส้นประไปที่ Pen Tool และมาคลิก To Create Mask จากนั้นก็มา Mark ได้เลย โดยเราจะเริ่ม Mark จากตรงนี้ ตรงนี้ ขอบนี้ ขอบนี้ ปิด กด M เรียก Mark ขึ้นมาแล้วปรับเป็น Invert เท่ากับว่ามันก็จะอยู่ด้านหลัง เสมือนอยู่ด้านหลัง ทำแบบเดิม Unsolo คลิกตัวนี้ Solo ตอนนี้เป็น Pen Tool อยู่แล้ว ปุ๊บ ก็มาคลิก To Create Mask เข้าไป Mark เหมือนเดิม ฟุบ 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 ปิด กด M ปรับเป็น Invert ตัวถัดมา คือตัวนี้ Solo ปิดตัวนี้ มาตรงนี้ก่อน คลิก To Create Mask เริ่มจากตรงนี้ ตรงนี้ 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 ปิด กด M เรียก Mask ขึ้นมาเพื่อที่จะติ๊กเป็น Invert Unsolo และเปิดดู ฟุบ ซูมเอาออกมา มา Unsolo ตัวนี้ด้วย ฟุบ ลองดูทีหนึ่งก่อน โอเค ก่อนที่จะเปิดฟังก์ชัน expression ปิด สาม ตัวนี้ก่อน แล้ว offset กด Shift Alternate Page Down หนึ่งครั้ง สอง ครั้ง อีกสักครั้งหนึ่งให้เขาตามมาทีหลัง แล้วเพื่อความชัวร์ parent ไปด้วยเลย parent มาที่ตัวล่างสุด เพื่อความชัวร์เขาไปไหนไปด้วยไง ฟุบอ่ะจากนั้นมาเปิดใช้ฟังก์ชัน expression ที่ Animation Composer ใส่เข้ามา นั่นก็คือทั้ง transition และ effect preset preview ฟุบ Full Option เลย ตัวไหนไม่ใช้เอาออกไป ทีนี้มันจะเข้ามาแบบนี้ไม่ได้ เจ้าเส้นประเนี่ย มันต้องมีลีลามากกว่านี้ เลือกทั้ง สาม ตัว ไปที่ Transition Preset ทู ดี ต้องให้เขา fade อ่า ต้อง fade ใส่เข้าไปทีเดียวพร้อมกัน สาม ตัว ยังไม่พอต้องเปิด Transition Shifter ขอสัก ห้า เฟรมแล้วกัน คลิกหนึ่งที ตุ๊บ ปิด แล้ว Preview ดู ฟุบ ลองดู นี่ มันต้องเป็นแบบนี้ ถึงจะมืออาชีพ ลองสังเกตดูตรงนี้นะครับ ตอนที่เจ้าโทรศัพท์เข้ามาเนี่ย ดูช่วงนี้ มันมีตัวนี้อยู่ ดูตัวบายก่อนแล้วกัน เนื่องจากว่าเจ้าบาย dynamic ที่เราใส่เข้าไปเนี่ย ดูเจ้าบายไม่ชัดต้องดูเจ้าใกล้ๆ ก็คือเจ้าพวกนี้ แรงเหวี่ยงมาฟุบ เข้า dynamic มาตั้งแต่เริ่มต้นเลย จริงๆแล้วถ้าเรามาสังเกตตรงนี้นะฮะ Animation Composer ตรง Cosine ซึ่งเป็น Effect Preset ที่เราใส่เข้าไป มันสามารถตั้งได้ว่า จะให้เข้าช่วงเวลาไหน จะให้ออกช่วงเวลาไหน ถ้าไม่ตั้งค่าพวกนี้แสดงว่าเขาเข้ามาตั้งแต่จุด in point เลย นี่คือจุด in point แล้วไปสิ้นสุดตรงไหนก็ตรงนั้นเลย เรายังสามารถกำหนดได้ ที่ผ่านมาใช้สเกลกันมันก็เลยดูไม่ค่อยชัด จนกว่าเราจะไปเจอประเภทที่เลื่อน position อย่างเดียว เราจะเห็นชัด แรงเหวี่ยงมันแล้วมันจะเป๋ๆ ถือโอกาสเรียนรู้กันเสียเลย เรามาทำไม่ให้มันเป๋โดยการที่เอาตัวแม่มันเลยก็ได้เนี่ย ตัวโทรศัพท์เนี่ยสังเกตโทรศัพท์นะครับ นี่ มันสั่นเลย มันทั้งสั่นและมันทั้ง overshoot อะลองดูช่วงนี้ ฟูมันสั่นเลย ดังนั้นเรามาที่ตรงนี้ครับ โทรศัพท์เลื่อนมาจุดนี้ แล้วให้เขาเริ่มเข้ามาตั้งแต่ตอนนี้ แสดงว่าช่วงก่อนหน้าเขายังไม่ได้ take dynamic ตัว Effect Preset ที่มันกระเพื่อมกระเพื่อม ขอกด V เป็น Selection Tool ก่อน คลิกตรงนี้ได้เลย คลิกตุ๊บ ก็จะมี marker ที่ layer นี้นะครับ แล้วก่อนหน้านี้เขาก็จะไม่กระเพื่อมอะไรเลย เขาไม่กระเพื่อมอะไรเลย อันนี้เป็นแรงเหวี่ยงเฉยๆ เป็น overshoot ของโทรศัพท์ ลองดู มันจะสังเกต ยากนิดนึง ไว้ในบทเรียนหน้าแล้วจะเห็นชัดๆเลย อ่ะถ้าสังเกตดีๆเราจะเห็นดังนั้น เอาทุกตัวเลยตัวนี้ก็เหมือนกันตัวไหนที่เราใส่ Effect Preset เนี่ยมายืนอยู่แถวๆนี้ ตรงนี้ แล้วเพิ่ม กำหนดเข้าตั้งแต่ช่วงนี้ก่อนหน้านี้อย่าให้เข้า layer นี้ก็เช่นกัน กำหนดฟุบ ตัวนี้ คลิกที่ layer in เข้ามาโดยที่ค่อยไปออกตอน out เลยหมดที่ไหนก็เอาตรงนั้น เราไม่ต้องกำหนด out โอเค in ตัวนี้ก็ฟุบ คลิก add start เลื่อนมา add start ตัวนี้ ฟุบ add start ส่วนตัวนี้เราไม่มี dynamic ชุดสามตัวนี้เราไม่มี dynamic เรา parent ไปกับเจ้านี่แหละเรา dynamic ไว้พร้อมๆกับเขาละ ทีนี้ก็ ดูกันเต็มๆเลยฟุบ ฟุบ สวยงามมืออาชีพเลย ฟุบ รู้สึกว่าเจ้า นี่ทำไมมันกระพริบ เจ้าเม็ดเนี่ยเจ้าเม็ดทำไมมันกระพริบเพราะอะไร อ๋อมันหลุดมันหลุดตัวนี้ มันถึงกระพริบ ต้องแก้ไขตัวนี้หน่อย แก้ไข เขายังไม่ได้เทคตรงนี้ไง อ่า ตรงนี้ต้องเอาเขาเข้ามาด้วย add ด้วยเพราะมันมี dynamic เมื่อยืนอยู่ตรงนี้แล้วคลิกเลย add ฟุบเข้าไป โอเค ดูใหม่ ฟุบ ไม่กระพริบแล้วสำหรับเม็ดนี้ เรียบร้อยไป เหลือบทสุดท้ายจริงๆแล้ว ในบทหน้าสำหรับ Motion Animation แล้วไว้พบกันใหม่ในบทเรียนถัดไปสำหรับบทเรียนนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ